อบให้ไปขายของนี่โดดตึก10 ชั้นก็ดีกว่าเพราะผมมองใครไม่เป็น ปี34โดนหลอกครับ พี่ชายตัวเองแท้ๆรับราชการครูสอนนักเรียนเหมือนกัน ทำธุรกิจร่วมกับบริษัทแอมเวย์ประสบความสำเร็จระดับต้นๆสมัยนั้นเขาเรียกว่าผู้จำหน่ายตรงหรือดีๆหลอกให้ผมช่วยขับรถนอนขับรถตัวเองไปจอดบ้านพี่ชายขับรถพี่ชายเข้าไป ฟังการประชุมที่โรงแรมเจดีหาดใหญ่บ้านผมอยู่พัทลุงภาคเหนือเนาะ เหนือมันอยู่ใกล้ๆลำปางนั่นแหละ วันนั้นวันอาทิตย์ครับคนร่วมประชุม 400-500 คนแล้วมีคนขึ้นไปพูดบนเวทีก็พูดถึงสินค้าใช้เห็นผลเยี่ยมก็ตบมือคนนั้นประสบความสำเร็จก็รวยกันได้อย่างไรโอ้โหวันนั้นน่าเบื่อมากครับถ้าขับรถไปเองผมหนีกลับครับ แต่ผมไปเปลี่ยนความคิดด้วยคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านเป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรกรรมท่านลาออกมา ทำธุรกิจร่วมกับบริษัทแอมเวย์ประสบความสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์ในระดับสูงท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องราวขายของครับแต่ท่านพูดถึงเรื่องราวของคนทำให้ผมเปลี่ยนความคิด เชื่อไหมครับคนทุกคนมีเวลา24 ชั่วโมงเท่ากันมีใครมี25มี23ไหมครับ ทุกคนทำงานหนักเหมือนกันยุ่งเหมือนกัน คนหนึ่งทำงานทั้งเดือนมีรายได้มากกว่า 100,000 บาท อีกคนตอกบัตรเช้าเย็นมั่นคงครับแต่รายได้ไม่ถึงหมื่นตอนนั้นเงินเดือนผมแค่ 7,000 สองคนนี้ต่างกันที่ตรงไหนครับ และถ้าเราเลือกได้ระหว่างเดือนละแสนกับเดือนละหมื่นเราน่าจะเลือกอาชีพไหนดีครับ เพราะผมจึงบอกธุรกิจนี้เหมาะสำหรับคนอยากรวยครับถ้าเขาจะบวชพรุ่งนี้ไม่เสร็จอย่าไปชวนมานะครับ หลังจากเปลี่ยนความคิดร่วมทำธุรกิจกับบริษัทแอมเวย์อยู่2 ปีไปไม่ถึงดวงดาวครับบริษัทก็ดีสินค้าก็เยี่ยมบริษัทมั่นคงครับยอมรับกับสินค้าคุณภาพดีมากตอนนี้ที่บ้านผมยังใช้ผลิตภัณฑ์ของแอมเวย์มากกว่า10 ตัวครับก็ยอมรับดีมากแต่เมื่อรายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายผมก็เลยหยุดโดยพื้นฐานของผม ผมไม่แน่ใจว่าในห้องนี้มีใครเป็นหมอไหมครับผมอยากมีตังค์ใช้เยอะๆนี่เป็นคนโรคจิตไหม ผมอยากมีตังค์ใช้เยอะๆครับที่บ้านคุณพ่อคุณแม่มีโรงสีข้าวเล็กๆก็เลี้ยงหมูควบคู่โรงสีข้าวไว้10 ตัว 20 ตัวขายออกก็กำไรผมขยายฟาร์มหมูหน้ากว้าง16 เมตรยาว64 เมตร4โรงเรือนใหญ่ๆเลี้ยงหมูเป็นพัน ขายออกไปแต่ละรุ่น100 ตัว200 ตัวก็กำไรเพื่อนๆผมบอกว่าผมรวยมีรถใช้ในฟาร์มหมูมีลูกน้องเลี้ยงหมูรับเหมาก่อสร้างผมมีรถบรรทุกทั้ง6 ล้อ 10 ล้อมากกว่า20 คันลูกน้องหลายร้อยคนหลายโครงการเซ็นเช็คไปแล้ว 4-5 แสนล้าน2 ล้าน 3 ล้านผมก็เซ็นมาแล้วรวยมาก่อนปี37เกิดเรื่องโทษนะครับเคยกินหมูไหมครับ อยากทราบหน่อยเวลาเขาเลี้ยงหมูเขาให้หมูกินอะไรครับ รำปลายข้าวอาหารสำเร็จรูปใช่ไหมปกติผมเลี้ยงหมู1,000 กว่าตัวผมก็เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูปเนี่ยครับปี37เกิดเรื่องครับหมูผม1,000 กว่าตัวมันเบื่อครับอาหารสำเร็จรูปมันไม่ยอมกินครับมันแย่งกันกินโฉนดที่ดิน20 กว่าไร่แบงค์ยึดเรียบร้อยเจ๊งครับ เคยเห็นหมูกินโฉนดที่ดินไหมครับนั่นแหละครับหมูผมกินมาแล้วเพื่อนผมเลี้ยงกุ้งใจฝั่งทะเลอ่าวไทยปากพนังนครศรีธรรมราชเหลือเชื่อครับกุ้งตัวเล็กนิดเดียวมากินสวนยางพาราเกือบ100 ไร่ครับแบงค์ยึดครับและที่สำคัญใครไม่เคยเจ๊งแนะนำให้เจ๊งดูครับสุดยอด วันที่เรารวยเพื่อนเครียด วันที่เราเจ๊งยืมตังค์เพื่อน100 เดียวยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้เลย ปี39ครับภาระหนี้สินหนี้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด47บ้างเต็มบ่าเอาไม่ไหวแล้วครับตัดสินใจลาออกจากครูเดินทางขึ้นกรุงเทพมาเป็นชาวเกาะอยู่6 เดือนเกาะเมียกินครับผมค่อนข้างโชคดีครับเป็นคนรักการอ่านหนังสือผมอ่านหนังสือไม่น้อยกว่า 400-500 เล่มเบื้องหลังของเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ล้มและพร้อมจะลุกกำลังใจก็ต้องเป็นเยี่ยมเหนือสิ่งอื่นใดขยันผิดที่100 ปีไม่มีทางรวยครับผมเลยจำเป็นต้องทำอาชีพนี้ทำไมผมต้องทำอาชีพนี้สั้นๆอยากรวยครับเมื่อกี้เรามีโอกาสได้ดู VTR ตอนที่3นะครับผมมีลูกสาวคนสุดท้องคนเล็กเรียนอยู่ชั้นม.2 ปีนี้ขึ้นม.3 ครับไปดูละครทีวีมาจากไหนไม่รู้เห็นบ้านนางเอกรั้วรอบขอบชิดว่าแล้วก็มาบอกผมพ่อลูกอยากได้บ้านแบบนางเอกเห็นนางเอกขับรถมาจอดหน้าบ้านยังไม่ได้ลงจากรถกดรีโมทประตูหันลอยขนาดใหญ่เลื่อนพื้นเอารถไปจอดโรงจอดรถพ่อมีสนามหญ้าหน้าบ้านด้วยนะห้องนอนลูกสีชมพูตู้เตียงเป็นแบบคิตตี้ด้วยนะราคาเท่าไหร่ลูก5 ล้าน นี่คือบ้านที่ลูกสาวต้องการ พ่อลูกอยากได้รถยนต์รถเก๋งคันสวยๆแบบนางเอกวันที่ลูกเรียนจบพ่อซื้อรถแบบนี้ให้ลูกนะราคาเท่าไหร่ลูกล้านเศษเศษ2 ล้านพ่อลูกอยากได้เสื้อผ้าสวยๆอยากได้ทีวีจอแบนอยากได้โน้ตบุ๊กอยากได้เฟอร์นิเจอร์อยากได้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่อยากได้โอ้โหสารพัดอยากได้ครับเอาไม่ต้องเยอะครับในชีวิตนี้จำนวนเงินแค่12 ล้านเชื่อผมไหมครับถ้าผมไม่เปลี่ยนความคิดตายหมดสิทธิ์ ถ้าผมไม่เปลี่ยนความคิดตายหมดสิทธิ์นักเขียนท่านหนึ่งเป็นอาจารย์สอนเศรษฐีทั่วโลกหนังสือเล่มนี้แปลไปมากกว่า30 ภาษาครับ อาชีพที่พวกเราทำอยู่ทั่วไทยทั่วโลกทุกวันนี้มี4จำพวก4กลุ่มหลักๆครับกลุ่มแรกคืองานประจำหรือลูกจ้างคือใครครับ คือคนที่เอาความรู้ที่จบมาครับที่อุตส่าห์เรียนมาปวช ปวส ปวปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกไปสมัครงานตอกบัตรสิ้นเดือนก็รับเงินไม่มีความรู้ก็ต้องไปเป็นกกกรรมกรขายแรงงานครับ ลองพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลถ้าผมไม่เปลี่ยนความคิดตายหมดสิทธิ์ไหม ผมลาออกจากครูเมื่อปี39ด้วยตำแหน่งอาจารย์สอนระดับ 7 C7 ครับเงินเดือนสมัยนั้น 16,300 บาท ต้องการสร้างฝันให้ลูกสาวเป็นจริง ว่าแล้วก็ประหยัดกันให้สุดๆครับเก็บฝากแบงค์ทุกเดือนเดือนละ 10,000 บาทคิดว่าในความเป็นจริงน่าจะเก็บฝากได้ไหมครับ น่าจะเก็บได้ไหมเดือนละหมื่นสมมติว่าเก็บได้ผมสอนคณิตศาสตร์สูตรคูณเด็กเล็กๆเด็กประถมท่องได้ครับเก็บ1 เดือน 10,000 2 เดือน 20,000 3 เดือน 30,000 12 เดือน 1 ปีก็จะเก็บได้ 120,000นี่คือเก็บฝากกัน1 ปีแล้วนะครับ เพิ่มศูนย์เข้าไปตัวหนึ่งจาก1 ปีก็เก็บฝากต่อ10 ปีครับจาก 120,000ก็จะเก็บได้ 1,200,000ครับ เพิ่มศูนย์อีกตัวหนึ่ง100 ปีจึงเก็บได้12 ล้านคิดว่าผมอยู่หรือตายครับ แสดงว่างานประจำไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเราได้ บ้านราคา5 ล้านอย่าไปฝันครับอย่างดีก็ซื้อก็ 7-8 แสนผ่อนกันหลายสิบปี รถเข็นคันสวยๆเบนซ์บีเอ็มคันหนึ่ง 3-4 ล้านอย่าไปฝันครับอย่างดีลูกไปถอย BMX 2,500 มาขี่เล่นในหมู่บ้าน ซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งพอพาภรรยาไปเดินห้างเห็นเสื้อผ้าผู้หญิงยี่ห้อหนึ่งสวยมากมีหน้าเอาครับ โฆษณาให้เลยครับ กระโปรงตัวหนึ่ง 2,000 กว่า 3,000 กว่าเสื้อพันกว่า 2,000 กว่าภรรยาอยากได้มากแต่ด้วยความจำกัดของเงินในกระเป๋าก็เลยจูงมือภรรยาลงจากห้างพลิกไปพลิกมาหยิบตัว99กลับบ้าน แสดงว่างานประจำไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเราได้วันนี้ผมไม่ดื้อผมลาออกนะครับเพราะผมรู้ว่าในความเป็นจริงเก็บเดือนละหมื่นเป็นไปไม่ได้และให้เก็บเป็นร้อยปีผมก็น่าจะไม่อยู่แล้วเมื่องานประจำหมดสิทธิ์ก็ต้องพูดถึงอาชีพกลุ่มที่สองคือธุรกิจส่วนตัวครับ มีความถนัดทางความเชี่ยวชาญทางด้านไหนก็ทำทางด้านนั้นเช่น เปิดร้านขายเสื้อผ้าเปิดร้านสปาเปิดร้านเสริมสวยเปิดร้านขายอาหารตามสั่งภาคเกษตรเลี้ยงหมูหมากาไก่ทำไร่ทำนาทำสวนเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลารับเหมาก่อสร้างเปิดอู่ซ่อมรถให้เช่าเทนรถให้เช่าซีดีวิดีโอธุรกิจนั้นถ้าทำกำไรเดือนละหมื่นไปไม่ถึงดวงดาวครับ ต้องพูดกำไรเดือนเป็นหลักแสนครับ ธุรกิจส่วนตัวสร้างกำไรเดือนเป็นหลักแสนเชื่อไหมครับต้องลงทุนหลายล้านครับ ที่สำคัญยิ่งโตยิ่งยุ่ง ยิ่งขยายยิ่งต้องลงทุนเพิ่ม ยิ่งมีลูกน้องเยอะยิ่งเครียดยิ่งปวดหัวไมเกรนกินแล้วกินอีกลูกน้องเมาเหล้าต่อยตีกันก็เครียดทะเลาะเครียดถึงเราครับผมมีรถบรรทุก20กว่าคันตีสองสองคันไม่เข้ามาที่โรงจอดรถเครียดแล้วครับนอนไม่หลับแล้วครับไม่รู้มันจะไปกองเหล้าไปชนไปพลิกไปคว่ำหรือเปล่า หยุดไม่มีรายได้แต่ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าใช้จ่ายยังต้องจ่ายและที่สำคัญสุดๆอยู่ด้วยลมหายใจเจ๊งหรือไม่เจ๊ง ผมโชคดีผมเจ๊งมาแล้วเอาเจ๊งแล้วทำไมโชคดีครับ เพราะถ้าวันนั้นผมไม่เจ๊งครับวันนี้ผมอาจจะมีหมูในฟาร์มขยายไปเป็นหมื่นตัวผมอาจจะมีรถบรรทุกขยายไปเป็นหลายร้อยคันแต่ถ้าบังเอิญผมไปเจ๊งตอนอายุ58 59 60คิดว่าผมมีโอกาสแก้ตัวไหม คำว่าเจ๊งคือ โดนยึดหมดใช่ไหมครับแบงค์และเจ้าหนี้ยึดหมดใช่ไหมไม่มีอะไรเหลือให้ลูกให้หลานเลยสรุปเหนื่อยมาตลอดทั้งชีวิตเหนื่อยสิเพราะคำว่าเจ๊งคือหมดตัวเพราะวันนี้ผมโชคดีครับผมเจ๊งมาแล้วเอ้าสองอาชีพแล้วนะครับ วันนี้ของเรามาใหม่ใช่ไหมครับ มาวันแรกอายุเท่าไหร่แล้วครับ มีรายได้เดือนละแสนสองแสนถูกต้องตามกฎหมายโดยไม่ต้องทำอะไรเลยเอาไหม เอาไหมครับขอพี่ยอมด้วยไหมครับ มีรายได้เดือนละแสนสองแสนถูกต้องตามกฎหมายโดยไม่ต้องทำอะไรเลยตื่นขึ้นมาบินไปเที่ยวภูเก็ตดำน้ำดูปะการังเกาะพีพีพังงากระบี่สัก3 วัน 7 วันกลับมาบินต่อเข้าไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายดูภูดูดอยกลับมาเที่ยวต่างประเทศต่อกลับมาทุกสิ้นเดือนมีเงินเข้าบัญชีเดือนละแสนสองแสนถูกต้องตามกฎหมายเอาด้วยไหมครับ ทำตามที่ผมบอกนะครับ คอนโดประกาศขายอยู่2ตึกใหญ่ๆตึกมี10ชั้นชั้นหนึ่ง20กว่าห้องคนเช่าแน่นเอียดไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูไม่ต้องไปฝากเองจ้างแม่บ้านเดือน 6-7 พันสักคน2คน ดูแลความปลอดภัยยกไม้ขาวแดงรปภ.สักคน2คน เก็บตังค์ไม่ต้องเหนื่อยครับจ้างบัญชีปวชก็ได้ปวสก็ได้ทุกวันที่1บัญชีก็จะเก็บกองนี้ 2,500 3,000 4,000 5,000 แล้วก็เก็บส่งให้เราเดือนละแสน2 แสนทุกเดือนเอ้านี่เดือนทำตามที่ผมบอกนะครับหาเงินประมาณ200 ล้านไปซื้อ แล้วค่อยเก็บค่าเช่า มีไหมครับ ผมกำลังพูดถึงประเด็นแรก